มองย้อนหลังชีวิตอันมีคุณค่า ของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี พระวรชายา ย้อนไป เมื่อราวต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เชื่อว่าประชาชนชาวไทย ก็ยังจำกันได้เป็นอย่างดี เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะสื่อมวลชนเข้าเฝ้า เพื่อรับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของพระองค์ และในคราวนั้นนับเป็นครั้งแรก ที่ส่งให้สื่อมวลชน ได้รู้จักกับหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา การ ในโอกาสที่หม่อมศรีรัตน์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร สาขาวิทยาการจัดการ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พระองค์ทรงตรัสว่า ทรงอยู่กับหม่อมศรีรัตน์ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดูใจ และศึกษากันมายาวนาน และเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ทรงจดทะเบียนกันอย่างเงียบๆ เข้ารับพระราชทานน้ำสังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ตอนนี้เราอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว คิดว่าควรจะเริ่มทำการปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องครอบครัว อยากให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์น่ารัก และถูกต้องในสายตาของประชาชน ไม่ใช่การมาหาเสียง หรือทำให้ป๊อปปูล่า แต่อยากให้ประชาชนได้สบายใจ หม่อมศรีรัตน์เป็นคนมีเมตตาอ่อนโยน เป็นมิตรเข้ากับทุกคน และเข้ากับพระองค์ได้ มีความเงียบเจียมตัวอดทน ไม่เคยให้ร้ายใคร ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายสบาย ที่สำคัญมีความอบอุ่นในครอบครัว ทำให้บ้านเป็นบ้าน เราอยากจะสร้างครอบครัวขึ้นมาให้ดี หม่อมมีหน้าที่ดูแลเรื่องต่างๆภายในบ้าน ดูแลข้าราชบริพาร รวมทั้งถวายงานสมเด็จ เราใช้ชีวิตกันแบบสบายๆ ไม่มีอะไร ต่อไปอาจจะมีข่าวดีก็ได้ และซึ่งจะโชคดี ก็จะมีข่าวดี เมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่าใดนัก ข่าวดีที่ทรงตรัสไว้ก็มาถึง ช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติ ของปวงพระสกนิกรชาวไทย ก็พองโตอีกครั้ง เมื่อแถลงการสำนักพระราชวัง ระบุว่าหม่อมศรีรัตน์มีพระสูติการ พระโอรสองค์น้อยด้วยการผ่าตัด พระโอรสมีพระประสูติการเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด น้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม ความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รอบพระเศียร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ลืมพระเนตรเวลา สิบเก้า นาฬิกา พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง และวันนี้ความปลื้มปิติของปวงประชาชนชาวไทย ก็มาถึงอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมศรีรัตน์ มหิดล ณ อยุธยา ได้ถูกต้องทุกประการ และมีพระโอรสอันประสูติแต่หม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยาแล้ว จึงมีพระบรมราชโองการ ดำรัสสั่งให้สถาปนาหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยา เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมกุฎราชกุมาร ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศ ณ วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีที่ หกสิบ ในรัชกาล ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรี และในวันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศฉบับที่สองว่า โดยที่ทรงพระราชดำริ ว่าหม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล พระธิดาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร บัดนี้ทรงเจริญวัยพร้อมด้วยวุฒิปรีชาสามารถ ศึกษาเล่าเรียน และปฏิบัติสรรพกิจได้เป็นอันดี เป็นที่พอพระราชฤทัย สมควรได้รับพระมหากรุณา ให้ดำรงพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ที่สูงขึ้น จึงมีพระบรมราชโองการ ดำรัสสั่งให้สถาปนา หม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ พระราชทานพร ให้ทรงวัยวัฒนายุการ ทรงพันธ์สุขพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลทุกประการเทิน ประกาศณวันที่สิบห้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีที่หกสิบในรัชกาล ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี และขณะเดียวกัน มีประกาศสำนักพระราชวัง ลงวันที่สิบมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดความว่า เลขาธิการพระราชวัง รับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม สั่งว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดการพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ซึ่งประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามขัตติยราชประเพณีณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต เมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากฟ้าสู่เหวย้อนชีวิตคนทำผิดใกล้ชิดเบื้องสูง สิ่งที่เกิดขึ้นกับพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย ไม่ใช่กรณีแรก ที่อดีตคนเคยใกล้ชิดเบื้องสูงถูกพบความผิด จนชะตากรรมต้องพลิกผัน เพราะเป็นสิ่งที่ทั้งนายพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ ครอบครัวอัครพงษ์ปรีชา รวมไปถึงหมอหยองเคยเผชิญมาก่อนหน้านี้ อัครพงษ์ปรีชาครอบครัวท่านผู้หญิงศรีรัตน์ หลังครอบครัวถูกดำเนินคดี พลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ก็ลาออกจากฐานันดรศักดิ์และกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างเงียบๆที่จังหวัดราชบุรี สืบเนื่องจากการดำเนินคดีกับนายพงษ์พัฒน์ นำไปสู่การขยายผลจับกุม ผู้กระทำผิดในคดีม หนึ่งหนึ่งสองเพิ่มเติม ทั้งตำรวจและพลเรือน รวมทั้งผู้ที่มีนามสกุลอัครพงษ์ปรีชา ที่เป็นนามสกุลพระราชทานจำนวนหกคน ประกอบด้วยนายอภิรุธนางวันธนีนางสุดาทิพย์นายณรงค์นายณัฐพลและนายสิทธิศักดิ์ ซึ่งทั้งหมดต่างเป็นคนในครอบครัว ของพลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ภายหลังครอบครัวถูกดำเนินคดี ในวันที่สิบสองธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่ประกาศ การลาออกจากฐานันดรศักดิ์ ของพลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ก่อนเปลี่ยนกลับไปใช้นามสกุลเดิมคือสุวดี ข้อความสุดท้ายที่พลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์ มีสื่อสารต่อสังคมไทย นั่นก็คือจดหมายที่ขอไปปฏิบัติธรรมอย่างเงียบๆในบ้านพักที่จังหวัดราชบุรี และหลังจากนั้นสตรีสูงศักดิ์ ก็ไม่กลัวในที่สาธารณะอีกต่อไป และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลได้ตัดสินให้จำคุกสมาชิกครอบครัวพลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีทั้งหมด โดยอัตราโทษที่แตกต่างกันไป กรณีของพ่อแม่ของพลตำรวจหญิงท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ศาลชี้ว่ามีการแอบอ้างเบื้องสูงไปข่มขู่คู่กรณี ส่วนนางสุดาทิพย์ศาลชี้ว่าเป็นผู้กำหนดเมนูอาหาร ในลักษณะผูกขาดในวังสุโขทัย แต่เมื่อกระทำผิดมักแอบอ้างเบื้องสูงให้จำคุกคนละสองปีหกเดือน ขณะที่นายณรงค์นายณัฐพลและนายสิทธิศักดิ์ศาลชี้ว่ามีการใช้ปืนขู่บังคับผู้เสียหายให้ไปเจรจารถหนี้ให้จำคุกคนละห้าปีหกเดือน และในภาพของคุณศรีรัตน์ปัจจุบัน พบเมื่อเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หม่อมศรีรัตน์สุวดีเข้าแถวซื้อติ่มซำ เผยแพร่ในหมู่คนเสื้อแดงส่วนหนึ่ง บางยืนยันว่าเป็นท่านจริง แต่บางก็ว่าไม่ใช่เพราะหูไม่เหมือนกัน ภาพหญิงสาวเข้าแถวซื้อติ่มซำชุดนี้ เผยแพร่ในหมู่คนเสื้อแดงส่วนหนึ่ง ดูเหมือนจะเผยแพร่โดยคุณสุนัย เป็นภาพของคุณศรีรัตน์สุวดี ดูอยู่หลายเที่ยวก็ไม่อาจฟันธงลงไปได้ ดูแล้วเหมือนศรีรัตน์ไหม และมีผู้สันทัดกรณีในท้องที่หาดใหญ่ มีหลายคนยืนยันอีกว่าภาพเหล่านั้นใช่แน่ แม้ใบหูดูบิดเบี้ยว เนื่องเพราะสายรัดจากหน้ากากอนามัยมัดไว้ ถ้าดูจากอีกรูปที่เดินข้ามถนน จะเห็นใบหูข้างเดียวกัน ยาวเหยียดแบบเดียวกันในรูปเมื่อครั้งสูงศักดิ์ ผาสุกทองป้อมอธิบาย น่าจะใช่นะคะท่านมากับคุณก๊อฟ ซึ่งคุณก๊อฟไปหาเพื่อนที่สตูลควนกาหลง เมื่อแปดเมษายน น่าจะแวะมาเที่ยวหาดใหญ่ สิบเมษาค่ะ และไม่เท่านั้นยังเล่าเพิ่มเติมด้วยว่า แต่เตี้ยมเป็นภาษาแต้จิ๋วติ่มซำเป็นกวางตุ้ง มาจากคำภาษาเขียน และร้านโชคดีเป็นร้านดังของหาดใหญ่ขายมานาน มีหลายห้องรับลูกค้าได้เยอะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของการย้อนชีวิตของพระวรชายา หม่อมศรีรัตน์สุวดี